สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ครับ ผมต่ายนำรถที่สวยนำรถปีใหม่ ใหม่น้อย ขายไม่แพงมาให้พี่ชมกันอีกแล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าชมอย่างเดียวนะครับ ชอบสนใจยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพี่ซื้อสดซื้อผ่อนคุยกับต่ายได้ครับพี่ที่เบอร์โทร 094-556-1036 ครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ต่ายมากับเจ้า Isuzu D-Max โฉมปีจดทะเบียน 2020 เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 16,800 โลไปชมตัวรถกันเลยครับ รถสวยๆมากับเจ้า Isuzu D-Max โฉมปัจจุบันนะครับ 2020 ปีจดทะเบียนของเจ้าคันนี้เลยดีกว่า กับ Isuzu D-MAX Highlander สีเทาสวยสดงดงามสวยจริง ๆ นะครับ อันนี้เดิมโรงงานจริง ๆ นะครับ ออกจาก Isuzu มายังไง เปี้ยครับเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างนะครับ ไม่มีชนไม่มีกระแทกทุกอย่างเนียนๆนะครับ ตัวนี้มาในรุ่น Isuzu D-Max Highlander LDA นะครับ กล้องหลัง ABS Airbag มาพร้อมจอพร้อม บอกตรงๆเลยดีกว่าว่าสีเทาคันนี้คลาสสิกและสวยงามมาก ไม่มีตำหนิไม่มีที่ติจริงๆ ที่สำคัญไม่มาวิ่งมาเพียงแค่ 16,800 โล และต่ายก็ขายไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ ตอนนี้โปรโมชั่นของ MC99 ของเราก็คือเริ่มต้นออกรถที่ 5 บาทนะครับผ่อนอีกทีปีหน้าที่สำคัญจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้พี่เรียบร้อย ส่งรถให้พี่ถึงบ้านได้อีกด้วยนะครับ น้ำมันอัดกันไปเต็มถัง วันนี้ต่ายเปิดเจ้าอีซูซุคันนี้เพียงแค่ 599,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์ที่วิ่งมาเพียงแค่ 16,800 โล อัตราผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท กรณีนี้คือเราไม่ดาวเลยนะครับพี่ใช้เงินดาวเพียงแค่ 5 บาทนี่แหละ แต่ถ้าพี่จะสดจะผ่อนจะดาวเยอะดาวน้อย 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่ครับผม ทักมาคุยมาถามได้เพราะรถที่สวยแบบนี้ต่ายหาไม่ได้ง่ายๆนะพี่หามาได้แล้วรีบเอามาให้พี่ดู เอามาให้พี่ชมที่สำคัญต้องดูให้หมดห้องเครื่อง อ่ะ เนี่ยนะครับ ห้องเครื่องของเจ้า Isuzu D-Max Blue Power 1.9 นะครับ 150 แรงม้าระบบเบรก ABS Airbag มีหมดนะครับ ภายในห้องโดยสาร เดี๋ยวเราไปดูต่อที่สำคัญอยากให้ดูคานหน้าดูกระโปรงดูน็อตต่างๆ ดูรูดูจุดต่างๆนะครับ ของเราเน้นคุณภาพ เน้นแท้นะครับ ไม่เน้นเทียมที่สำคัญของดีของสดแบบนี้มาในราคาเพียงแค่ 599,000 บาท เลทผ่อนอยู่ 12,000 บาท กรณีใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 5 บาท ซื้อสดโทรมาสอบถามอะไรยังไงได้เสมอต่ายยินดีรับใช้ ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับ รุ่น LDA เพราะฉะนั้นกล้องหลังจออะไรมาหมดเหมือนกันเนี่ยนะครับ ระบบต่างๆนะครับ เบาะผ้าสีดำคู่มือต่างๆ ตายพยายามตามมาให้พี่ทั้งหมดนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจสตาร์ทคันนี้เพราะเป็นในรุ่น LDA กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทุกอย่างสวยนะครับ เบาะเนียนนะครับ ไม่มีช้ำ เพราะฉะนั้นพี่อยากได้คันนี้ พี่ติดต่อต่าย 094-556-1036 ครับ 4 556 1036 เบอร์นี้มีคำตอบแน่นอน เพราะรถที่สวยแบบนี้จอดอยู่ที่นี่ที่เดียว MC 999 วันนี้ต่ายลาไปก่อนนะครับ ไปกับรถที่สวยคันนี้ แต่จะเป็นของพี่หรือเปล่าต่ายไม่ทราบ ถ้าพี่ชอบ 094-556-1036 ครับผม สวัสดีครับ